กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AEs Apollo นะครับ วันนี้เราก็จะมานี่เลยครับ โอ้โห UNBOX KZ EDX นะครับ จะเป็นยังไง ไปดูกันครับ เอาละครับก็ KZ EDX นะครับ ก็ต้องบอกราคาก่อน ราคาไม่ได้แรงมากนะครับ แล้วก็บอกกันเลยว่า UNBOX ก็สรรหาเวลามา UNBOX เหลือเกินคือตอนกลางคืน <laughs> แอบแอบแม่เปิดกล่อง ว่าจะตั้งชื่ออย่างนี้แล้ว เอ้ยเดี๋ยวเราน่าจะหาช่วงเวลาที่ดีอย่างนี้ได้ แต่ก็อยากให้เป็นกิมมิคอย่างนี้เลยช่างเรื่องนึงไปกันก็บอกก่อนเลยครับ KZ EDX เนี่ย เปิดตัวมาเมื่อประมาณกลางปีที่แล้ว ก็อีกสองเดือนครบปีแล้วก็ประมาณท้ายๆปีที่แล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เห็นมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ก็ราคามันต้องบอกก่อนว่ามันไอราคาเปิดตัวมาเนี่ย ไม่มีไมค์สองร้อยประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท มีไมค์ก็ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อันนี้ผมก็ได้แบบมีไมค์มาแล้วก็ได้ในราคาที่ไม่ถึง สองร้อย นะครับ ก็สามารถไปหาซื้อได้นะ เพราะว่าตัวนี้เขาบอกว่ามันเบสหนักเบสแรงไม่รู้นะว่าจะสู้กับ King สองผมได้หรือเปล่า <laughs> ก็วันนี้ก็จะมา unbox นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวตอนหนึ่งเดือนผ่านไปนะครับ ก็ขอ burn ก่อนนะครับนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ก็สเปคก็น้ำหนักประมาณ ยี่สิบสาม บวกลบ สาม กรัมนะครับ ก็แจ็คก็เป็น สามจุดห้า แหละ ตามที่เขาให้มานะครับ pin ก็เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะ ตัว King นั่นเป็น ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับ ตัว pin ตัวหูฟัง แล้วก็ frequency ที่รองรับก็ สิบ เฮิร์ตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ มันมีค่าความต้านทานอยู่ที่ ยี่สิบสาม โอห์มนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าค่า sensitivity อะไรมันเนี่ยแหละ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เดซิเบล เอ้ย หนึ่งร้อยสิบสอง เดซิเบล ขออภัยด้วยฮะ เป็นค่าความดังนะ จะว่าเรียกง่ายๆ ค่าความดังว่าดังสุดมันดังได้ หนึ่งร้อยสิบสอง เดซิเบล นะครับ ก็ไปดูรีวิวมาก็น่าสนใจนะ แต่ต้องลองเองนะ ราคาไม่แพงด้วย แล้วก็ได้โค้ดส่วนลดอะไรพวกนี้มานะครับ ก็สามารถไปลองจับจองกันได้เลย ก็เปิดอย่างง่ายดายนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมสั่งมาเป็นสีดำนะครับ เหมือนกับผมบอกแล้วว่าแบรนด์ เค แซด เนี่ย ผมใช้แบรนด์นี้มาก่อน ก่อนที่จะเป็น เฮ้ย มันเป็นโฟมป่ะ ผมใช้ แซด เอส ที ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตอนนั้นขายไปแล้วขายเพื่อนนะครับ มีฝุ่น <laughs> มีฝุ่นด้วยเว้ย เดี๋ยวดูข้างในก่อนอันนี้จุกไม่มีอะไรนะเป็นจุกหูฟังเฮ้ย เชี่ยโอ้โหนึกว่าแถมจุกโฟมมาให้ด้วยไม่ใช่ แล้วก็มี สายนะครับเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง คลิปนี้ก็จะไม่ยาวมากเป็นคลิปแค่ unbox เฉยๆ แล้วก็ user guide นะฮะหมดละ โบเบ ก็ เดี๋ยวให้ดูตัวน้องเขาก่อนนะครับ Base Dynamic นะครับอ้อลืมบอกไปตัวนี้ใช้เป็น เอ่อ Dynamic นะครับชนิดเอ่อ Driver Dynamic นะครับชนิด Dynamic นะ ขนาดสิบมิลลิเมตรอุ้ย มันเงาสวยดีว่ะ แต่อย่างนี้เป็นไรนี่มือง่ายนะครับจับนิดเดียวก็เป็นละ เขาก็เขียนไว้ให้ ปกติ สงสัยต้องโฟกัสแต่หน้าหล่อๆของผมนะ แล้วเขาก็ไม่ได้เขียน ขวาซ้ายไว้นะครับก็ ถ้าใครเดาไม่เป็นนี่ก็นะครับ ไอ้หูฟังนี่เนี่ยผมจะเปลี่ยนจุกนะเพราะว่าเป็นจุก Spinfit นะครับ ด้วยอะไรหลายๆอย่าง <laughs> บอกเลยว่าตั้งแต่รีวิว King สองไปเนี่ย มันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากที่ ได้สายอัปเกรดเป็น Quad Lambda Ignite มา คือ Quad Lambda Ignite กับจุก Spinfit มันไม่ถูกกันนะครับ โอ้แมลงก็ร้องถูกจริงๆเดี๋ยวผมจะใส่ใส่ให้ดูแล้วก็ใส่ให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว โอ้โหร้องดังซะด้วย แหม ตัวสายนี่จะเป็น แบบเหมือน ที่ผมได้ตอนซื้อมากับ เค แซด แซด เอส ที เลยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ย เอ่อผมก็อยากจะลองมันมันมีไอ้ แซด เอส ที Pro X ละมาใหม่ละใช่ไหมวะ ใช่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 มาใหม่แล้วก็ราคาก็ประมาณไม่เกินห้าร้อยนะครับเดี๋ยว ขอเก็บตังค์ก่อน <laughs> ช่วงนี้ก็ทำโครงการด้วยก็เลยหายไปนานนะครับ ก็แน่นอนนะฮะก็ ทำงานยุ่งแล้วก็ เรียนด้วยเรียนออนไลน์ก็ปวดหัว <laughs> นะพินก็จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับรูนี้จะน้อยกว่าจะเล็กกว่า King น่าจะใส่สายอัปเกรด ไอ้ Quad Lambda Ignite ไม่ได้นะฮะ อ้าวลืมให้ดูตะแกรง ตะแกรงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นตะแกรงใสๆอย่างนี้ เอ้ยไม่ใช่ใสๆเงินๆเออ ไม่โฟกัสว่ะ โฟกัสจะหน้าคนนะครับ มันเงาสวยงามได้แหละ ถือว่าเป็นตัวที่น่า น่าลองนะครับสำหรับใครที่อยากจะลอง เฮ้ย เรายังไม่เคยซื้อ In-ear monitor มาเลยนะครับ ทรง In-ear monitor ก็จะเป็นอย่างนี้นะ มันก็จะคล้องหูผมชอบแบบนี้เพราะว่า หลุดมันหลุดยาก มันมันไม่เชิงหลุดยาก มันรู้สึกว่ามั่นคง มีความมั่นใจนะครับ ปัดฝุ่นก่อน <laughs> ก็ประมาณนี้ เบานะ เบากว่า ที เอฟ แซด King เยอะเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ตัวไมค์อันนี้ผมสั่งแบบนี้ไมค์นะ ก็นะครับ เอาล่ะถ้าถามว่าซื้อมาทำไมนะครับ ก็ใส่ไปดีกว่า ถามว่าซื้อมาทำไมก็ไอตัวนั้นมันราคามัน พันแปด พูดราคาดังไม่ได้เดี๋ยวถ้าแม่ได้ดูคลิปนี้ตายเลยแอะ ราคามันพันแปดราคาสูงแล้วก็รู้สึกว่าอะไรก็เลยอยากหาหูฟังที่ออกกำลังกาย แล้วไม่อยากให้ตัวนั้นมันโดนเหงื่อเพราะว่าเวลาออกกำลังกายเหงื่อมันชอบออกนะครับ ก็เลยหาตัวใจตัวแทนดีกว่า ก็เลยเอ้ย ราคามันถูกลงมาด้วยเพราะว่ามันก็เปิดตัวนานแล้วสักพักแล้วก็เลยซื้อมานะครับ แล้วก็ลองเองด้วยเห็นว่ารีวิวในเบสมันจะสู้ King สองได้ไหมเห็นเขาว่าเบสดีเบสแน่นเบสเด็ดเอ้ในคลิป เดี๋ยวเจอกันตอนรีวิวนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าก็จะมารีวิวให้ฟังนะครับว่า KZ EDX เป็นยังไงในแง่ของเชิงการใช้จริง ไม่เชิงเทคนิคนะ เพราะตัวนี้มันจะเป็น driver แบบ dynamic ตัวเดียว สิบมิลลิเมตรขนาด สิบมิลลิเมตรแค่นั้นเลย ดูซิว่ามันจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะพูดถึงเรื่องการเล่นเกมด้วย เออ เผื่อแบบซื้อ in-ear monitor มาแล้วฟังเพลงอย่างเดียวแล้ว เดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าแล้วก็แชร์ประสบการณ์อย่างนี้นะครับผมก็ช่วงนี้ก็อาจจะหายไปนาน <laughs> เลยต้องตัดจนตัดผมอะตอนนั้นผมยาวใช่ไหมแล้วผมก็ตัด skinhead ตอนทำ vlog แล้วก็นั่นแหละนะครับ ก็ขอบคุณนะครับถ้ารับชมจนจบนะครับสำหรับวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ แล้วก็เอ้ยมีรุ่นน้องที่ทักมาบอกว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับออกกำลังกายก็จะหาเวลาว่างทำนะเพราะช่วงนี้ก็จะเริ่มทำโครงการแล้วใกล้เสร็จแล้ว <laughs> โครงการทำชิ้นงานยังไม่ได้เริ่มเลย ของสั่งมาแล้วยังไม่ได้ทำก็จะทำแล้วก็ทำก็เรียกว่าอะไร ลูกเล่มส่งนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงปิดเทอมแหละ จึงได้เริ่มมาทำอีกทีนะครับ แล้วก็จะได้หาข้อมูลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย